นั่งยังไงฮะหันทางนี้ลูกหันทางนี้หันทางนี้ หันทางนี้ ไหว้ยังไงคะไหว้เลยค่ะ ไหว้เลยค่ะ ยกมือพนมมือด้วยพนมมือด้วยไหว้เลยค่ะ ท่องเลย ท่องเลยค่ะท่องเลยค่ะเร็ว ไหนท่องยังเอ้ยเดี๋ยวหัวชนท่องยัง ยกมือด้วยสิลูกพนมมือด้วย ท่องเลยค่ะ ไหนสวดมนต์ สวดมนต์